สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้
คู่หูทีสี่จัดให้
จัดให้
ช่วงนี้ฝนก็ตกหลายพื้นที่แล้วนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเพาะปลูกค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ใช้กำจัดหญ้าในไร่ข้าวโพดที่พี่น้องในชาวไร่ข้าวโพดเนี่ยรู้จักกันดีแล้วค่ะอย่างนิโกะแต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำในชุดคู่สูตรใหม่ค่ะคือนิโกะบวกโซตะ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย
ไปเลย
นิโกะหรือชื่อสามัญนิโคซัลฟูรอน เป็นสารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพด ออกฤทธิ์ดูดซึม เข้ายับยั้งการเจริญเติบโต และควบคุมเมล็ดวัชพืชที่ยังไม่งอก นิโกะจึงมีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดวัชพืชได้นาน 2-3 เดือน โดยไม่ต้องฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชบ่อยๆ สามารถควบคุมวัชพืชในฤดูและข้ามฤดูได้ นิโกะสามารถกำจัดหญ้าได้ทั้งใบแคบและใบกว้าง โดยเฉพาะหญ้าที่มีลักษณะคล้ายข้าวโพดหญ้าใบแคบที่มีข้อมีปล้อง เช่นข้าวฟ่างผี หญ้าขโยง หรือหญ้าขน ซึ่งเป็นปัญหาในไร่ข้าวโพดเพราะเจริญเติบโตเร็ว คอยแย่งน้ำแย่งอาหาร ทำให้ข้าวโพดเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ส่งผลให้ผลผลิตลดลง และที่สำคัญเป็นวัชพืชขึ้นชื่อว่ากำจัดยาก การกำจัดวัชพืชเหล่านี้ได้ ถือว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของนิโกะ และนิโกะก็ยังมีข้อควรระวังในการใช้ ไม่สามารถใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ข้าวโพด แต่หากในแปลงมีปัญหาข้าวฟ่างผี หญ้าขโยง รับรองว่านิโกะจัดการได้แน่นอนค่ะ การใช้นิโกะเหมาะกับข้าวโพดอายุ 10-20 วัน หรือข้าวโพดในระยะ 3-5 ใบ ใช้หลังวัชพืชงอกหรือระยะต้นอ่อน อัตราการใช้ 1 ขวด 500 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นบนพื้นที่ 3-5 ไร่ ที่สำคัญฉีดในข้าวโพดพันธุ์ที่แนะนำเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักชุดคู่ใหม่ของนิโกะคือนิโกะบวกโซตะ โซตะหรือชื่อสามัญฟูล็อกซิเพอร์ ออกฤทธิ์ดูดซึมทางใบ มีการเคลื่อนย้ายที่รวดเร็วลงสู่ราก ใช้กำจัดวัชพืชใบกว้าง และวัชพืชประเภทเครือเถา เถามัน ตดหมู ตดหมา จิงจ้อ เมื่อมาคู่กับนิโกะจะเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดทั้งหญ้าใบแคบได้ดีตามคุณสมบัติของนิโกะ และจัดการใบกว้างรวมทั้งวัชพืชเถาเลื้อย ได้กว้างขวางตามคุณสมบัติของโซตะ และที่สำคัญเพิ่มประสิทธิภาพทำให้สามารถจัดการหญ้าแห้วหมูได้หญ้าแห้วหมูที่พบมากในไร่ข้าวโพดจะเป็นปัญหาในการกำจัดเพราะโตเร็ว มีเหง้าและหัวใต้ดิน เมื่อฉีดพ่นสารทั่วไปจะกำจัดเฉพาะส่วนที่อยู่บนดินเท่านั้น หัวและเหง้ายังคงเจริญเติบโตต่อไป ชุดคู่นิโกะบวกโซตะที่มีฤทธิ์ดูดซึมลงสู่รากจะช่วยจัดการปัญหานี้ได้ค่ะ อัตราการใช้นิโกะ1ขวด 500 ซีซี บวกโซตะ1ขวด 500 ซีซี ผสมน้ำ 200 ลิตร เหมาะกับข้าวโพดอายุ 15-25 วัน ฉีดพ่นบนพื้นที่ 3-5 ไร่ ย้ำอีกครั้งนะคะ ใช้ในข้าวโพดที่แนะนำเท่านั้นค่ะ เราไปดูผลการทดลองชุดคู่ใหม่นิโกะบวกโซตะกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีประสิทธิภาพอย่างที่ว่ามาไหม บอกไว้ก่อนนะคะว่าแปลงที่เรานำมาวันนี้เป็นแปลงที่มีปัญหาหญ้าแห้วหมูค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่า ไปเลย
อันนี้ฉีดไป12วันนะครับอันนี้ฉีดหญ้าเล็กนะครับข้าวโพดเล็กข้าวโพดประมาณ5ใบนะครับที่มาฉีดนะครับ ก็คือประมาณ10กว่าวันไม่เกิน15วันนะครับ อันนี้อัตรา50บวก50นะครับนิโกบวกโซตะ นะครับต่อน้ำ20ลิตรนะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้ไม่เหลือไม่รอด นะครับตายเกลี้ยงแน่ๆนะครับ อันนี้ฉีดหญ้าเล็กหน่อยนะครับ คือเหี้ยหมูมันยังไม่หนามาก นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอย่างนี้ตายแน่นอนนะครับถอนให้ดูได้เลย นะครับต้นดูเขียวๆหน่อยก็ได้นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ครับแปลงนี้นะครับ หลังจากฉีดไปแล้ว12วันนะครับอันนี้ฉีดหญ้าโตเลยนะครับ แห้วหมูขึ้นหนึ่งเข่าแล้วนะครับไปฉีดนะครับ ให้ดูระหว่างฉีดกับไม่ฉีดนะครับ เห็นไหมครับไอ้ที่ไม่ฉีดนะครับเราฉีดตั้งแต่ป้ายขาวไปทางซ้ายมือนะครับ นะครับ หญ้าเยอะมากนะครับ ไอ้ที่เราฉีดนะครับ มันก็เริ่มเหลือง12วันนี้เริ่มเหลืองเห็นไหมครับเริ่มเหลืองเหลืองมันเหลืองแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเหลืองอย่างนี้ไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หนุ่ยไปถอนให้ดูหน่อยดิสักต้นให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับดูแล้วไม่รอดนะครับ เห็นไหมครับมันหลุดออกมาแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ที่เราดูแปลงที่แล้วนะแปลงก่อนนั้นนี้คือฉีดหญ้าเล็กนะครับอันนั้นมันจะตายดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะแต่หญ้าโตเนี่ยเราฉีดมาใน12วันนะครับ ถึงจะดูเหมือนเขียวมันแค่เหลืองๆนะครับแต่โคนต้นและยอดในมันตายหมดแล้วนะครับ อันนี้คือฉีดหญ้าโตมากนะครับ12วันนะครับหลังจากฉีดนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับนิโกะชุดคู่สูตรใหม่ เห็นผลการทดลองแล้วน่าลองใช้มากเลยใช่ไหมคะ เห็นใบเขียวๆแต่รากตายแล้วไม่โตแล้วนะคะ จะแห้งตายภายใน 20-30 วันค่ะ
ที่เล็กๆนะคะสำหรับการใช้การจัดหญ้าแห้วหมูควรฉีดให้ชุ่มมากกว่าหญ้าชนิดอื่นค่ะ
แปลงของพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดนะคะ ที่มีปัญหาหญ้าประเภทเครือเถาหรือหญ้าแห้วหมูเนี่ยลองซื้อมาใช้กันดูนะคะ ช่วยแก้ปัญหาได้แน่นอนค่ะ
<laughs> ค่ะและที่สำคัญนะคะก็ต้องใช้กับพันธุ์ข้าวโพดที่แนะนำเท่านั้นค่ะแล้วก็ควรปฏิบัติตามข้อควรระวังในการใช้ด้วยนะคะ
หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่าย หรือว่าพนักงานประจำเขต หรือว่าจะ inbox มาที่แฟนเพจตราพระอาทิตย์
หรือ LINE @tjcchemical ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะในทุกวันที่ 22 สวัสดีค่ะ